มาณวกฉันท์แปด จากเรื่องอิลราชคำฉันท์ ปางศิวะเจ้าเนานาพิมานบรรพตาสาร โสภนไกรลาสะระโห โอหฤทัยทราบมานาใน กิจพิธี ถวยทักกระทำกรรมพิเศษอัศวเมธปูชัยพลีเคลื่อนวรองค์ ลงปัทภีสู่พระพิธี สาธารกรรม พอพระหทัยในวรกิจ อามิสาคิต อันทกระทำเท้าทประนอม ออมกุฏอาม หน่วยภาราคำควรจะประสงค์ เอออีลาราชปราดธุรการเราก็ประทาน โทสกะองค์แต่ขณะนี้มีสิริทรง รูปะและคง เดิมบ่มีคลาย กล่าวพระสิทธิ์อิสวรังเหินนันพัง ชมพระก็หายเหิมหฤหัน พลันมุนิพายองค์อีลาไว้ ทุกขระทม ลาพุทธข้าวเนาพระนครคืนดุจกร กาลนิยมราชก็เกษมเปรมสุขรมเริงมานาชม โพธิสุพรรณ เท้าทารำพึง ถึงวรองค์โอรสทรงนามขนานคือสสพิน ปิ่นพระกุมารควรจะประทาน รัฐธรรมรง รังอภิเษกเอกปิยบุตรพงศพิสุทธิ์สืบสุรวงศ์รัชทวัน ท่านพระประสงค์มอบท่าธรรมรง รังพลหิน